ดูดู นั่นนั่นนั่นเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่เจ็บอยู่ไม่เอา มิ่งนี่ ไปแล้วพี่เย็นไปแล้วไปแล้ว บังต้นไม้ด้วย นี่เอามาให้ผมกินนะครับ หมดไป พุ่นน่ะเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นถามถามพุ่นน่ะ หมดไปครับแม่เย็น ดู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  สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอากาศสดใสแดดอุ่นๆเออ อากาศเติมพลังกันครับ เดี๋ยวผม พาจะไปพามันมา หาเติมพลังกันกันหนึ่ง นะครับไปหลายนะครับได้ ไม่ยืนนิ่งอะไรยืนนิ่งยืนนิ่งไปละไปละพี่ดาวไปละเดินออกกำลังกายละเฮ้ย เฮ้ย ให้ผมกินนะครับแม่ แม่ครับเราจะไปลองกับอีพ่ออ้วนละ โอ้โหมึงเพลินมึงเพลินคักขนาดคัก เฮ้ย อย่าเชื่อกันเลยนะ กินน้ำมาแชบเลย นี่กินน้ำกันนึงวะอย่าฟ้าอย่าฟ้า เดี๋ยวให้ผมกินน้ำกัน ใจเย็นลูกค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกิน อืม ดีมากทีนับมักหลับตาฟินเป้เลยดูท่านดู ฟินเลยดูหลับตาปื้มเลยอยากนอนหรอครับ ช่วงอากาศดีๆครับ ช่วงที่อยากนอนอะไรพระมันมีโอกาสได้เล่นแล้ว ฮะ อืม พร้อมไป พร้อมแล้วครับเอาเลย พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว พร้อมแล้วแม่นบ่พร้อมแล้วครับผม ไปพร้อมทำไมอย่าฟ้าอย่าฟ้า เย็นพี่เย็น ไปพร้อมทำไม เฮ้ย ดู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  มา สวัสดีครับผม มายังครับนี่ ผมมาหาแนวกินนี่แหละครับ มามา นี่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  เอามาเหรอ นี่ นี่เดี๋ยวลูกนะ เอาหน่ะมา อืมเอาหน้าไปดอกย่านได้ละ หนาวนะผมหนาวนะพ่อนี่ท่านอาบครับหนาหนาว ให้ลากินน้ำกัน มันไม่ได้ในคู่นั่น มีมีเลยครับผมมันไม่กินเฉยๆอย่างตัว หน้าตา หน้าตาหน้าตา แซ่บไหมครับ น้ำมันที่แซ่บอีหยังทั่วก็ได้ นี่มันได้แม่น้ำโค้กน้ำโค้กพับชีแซ่บอยู่ ไม่ใช่น้ำชื่อชื่อ โอ้ยมันก็อร่อยได้ อืม เพราะแซ่บเพราะอะไรกินน้ำชื่อชื่อ อืม มันท่าทางอะไรน่าดูนะ มันมาแซ่บปะเนี่ยนะครับ นั่นนั่นเหยียบอีกเหยียบอีกดูดู พ่อหรอบ่พ่อแล้วนะ พ่อละครับ พ่อจะเฮ็ดยังเฮ้ยอาบน้ำไม่จอดต้นเนาะ อาบไหมโอ้ยจะพาตะครับนะอยู่ นะนะนะ ดูดูอ่ะสูงสูงอะไรพุง สูงโอ้โหไม่สูงครับ ไม่เย็นปิดน้ำด้วย คุณยายคุณยายเอาเอาเลยครับเนี่ยมันสาวเลย มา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  ไม่มีลูกไม่มีไม่มีไม่มี มาเร็ว ยังไงพร้อมกินนะครับ กินได้ครับ พี่มาปอกส้มให้
เออมันไปเออมันไปโอ้
อย่าเพิ่งปะเลยปะเลยปะปะไม่เอามีดลูกไม่เอาไม่เอามีดมีดลูกมีดมีด มีดครับมีดไม่เอาลูก
มิ่ง
นั่นไหมนั่นไหม
ยกออกให้มันเห็นยกโต๊ะ ตีก่อน
ยังก็ไม่ให้พร้อมกินนะพร้อมกินนะยัง เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อน จะไปไหน พ่อจะไปใช้ผมก็ขี่ย่างเล่นตึ้งนะ ไปแล้ว เฮ้ยล่ารถผมตั้นนี่ นะนะเพื่อนเฮ้ย ถึงใจคัก มาทางนี้วะไม่เล่นไม่เล่นกันมั้งไม่เอาไม่เอาลูกไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นครับไม่เล่นเลยไม่เล่นเลย มามา มา โอ้ยดูตัวโอ้ยหงายหลังตัวเนี่ย เฮ้ยโชว์ติดข้าพร้อมนี่ไหมเอาไงพร้อมไหม ออกมาได้ เอาออกจอกก็ให้ใช้ยาก ผมมาใช้ยากอะไรครับครับ เอามาเอามา โอ้ยล้มล้มล้ม ดูดู นั่นนั่นนั่นเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่เจ็บอยู่ไม่เอา มิ่งนี่ ไม่เย็นไม่เย็น เมียนแป๊บนึง เสือกรุดข้อ ไอ้ เอาไม่ยังไปมิ่งมา ไม่ใช่ครับเฮ้ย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  เฮ้ยมีไฟไหมนี่ มีไฟไหมคุณตาได้ดังไฟป่ะนี่ โอเค โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอาเอา เอานะเอาเทมาพระเหรียญก็พามา เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับลูกพี่เอาเลยครับ อ่าเดี๋ยวก็พามานี่ มันแท้ได้นี่มัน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 เพื่อนเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยอย่านะอย่าอย่ากับซุ้มหลังคาเขียวนะไม่เอาไม่เอานะ บ่บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เลยไม่เลย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา อุ้ยแตกกระเจิง มันน่ะ แม่มันจะล้มมานี่ก่อนมานี่ก่อน เฮ้าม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 า เดี๋ยวมัดก่อนไม่ไปไม่ไป ไม่ไปถอย ไม่มีมาขึ้นไปนึง เดี๋ยวพ่อมาให้ก่อนลูกมันสู่ย้อนแห้ง ไปไหนล่ะไปนี่ มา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  จะไปไหนครับ สูมันย้อนยังมันนั่นสูมันย้อน อืม
ใส่เบิ่ง
เอามึง ถือแป๊บนึง ตบกันก่อนเอ้า ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับผมไม่ไปครับไม่ไปอุ้ยเหยียบขี้ไก่แล้ว ไม่ไม่ไม่นู่นน่ะนู่นน่ะ ไปแล้วไม่เย็นไปแล้วไปแล้วอุ้ยบังต้นไม้ด้วย นี่เอามาให้ผมกินนะครับ มัดไป พุ่นน่ะเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นถามถามพุ่นน่ะ มัดไปครับแม่เย็น ดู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 ทำอะไรแม่น่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 ถอยถอยถอย เฮ้ยมันจะแตกพี่มันจะแตกไหม เฮ้ย เฮ้ยเราต้องมีสตินะครับผม เฮ้ยมีสติตอนแรกว่าจะไปแล้วแหละเมื่อลองทดสอบไม่เย็นว่าจะเป็นไงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะหักต้นไม้เฮ้ย หักต้นไม้ดิเฮ้ยเฉาเลยขาฟ้อง เฮ้ย ไปไปไม่เอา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  ไปลูกไปไปไม่เอาไม่เอาไป ไม่ไป ไม่ไปเลยไม่ไปเลยไม่ไปเลย ไม่ไปเลยขัวไม่ไปลูก ไป หามได้พร้อมอย่างละผ้าก็ได้นะ หามได้พร้อมได้พร้อมกันนะ เฮ้ย มันนะเพื่อน เล่นขึ้นเยอะก็ได้นะ ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นเพื่อนเยอะก็ได้ ดูดูดู หน้าแพ้แว่อยู่จ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์ติดข้าพร้อมนี่ไหมเอาพร้อมนี่นะนี่นี่นี่ เพื่อนนะเพื่อนอาคารมาเร็วคานมา เฮ้ยมาคงมาข้านนะเพื่อน เพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนนะเพื่อนนะแทงแทงฮือฮือฮือ ฮือฮือ ดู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  ดูเฮ้ยพอลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา อู้ทะลุเลยนะมิ่ง มิ่งไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้คัน ผมคันเช้านะเฮ้ยให้ขันหน่อยไม่ได้คันเช้าปั๊มดู เฮ้ยขัดขนาดเลยเพื่อนนี่ ไม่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  ไม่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  ไม่นะไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยผมไปใช้นะครับเฮ้ยเหมือนเอาขาเพื่อน หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจมิ่งมงคล นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ